จากการศึกษาในวิจัย ในต่างประเทศนะครับหรือว่าจากประสบการณ์ของผู้สอนเองนะฮะ การให้ประสบการณ์ที่ดีแก่พนักงานต้อง ดำเนินอยู่แบบหลายๆรูปแบบด้วยกันนะครับ ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงในกลุ่มเป้าหมายเล็กๆนะหรือเป็นรายบุคคล นะฮะเช่นหนึ่งก็คือว่าทำให้บุคคลเป้าหมายนั้นเกิด รู้สึกมีความสำคัญนะฮะโดยจัดงาน ให้เขามีงานให้เหมาะสมกับคนนะครับแล้วก็ต้องมอบหมายงานที่มีคุณค่าสูงๆนะครับต้องให้อิสระในการตัดสินใจนะครับให้อำนาจในการตัดสินใจนะครับแล้วก็ให้เขามีสามารถบริหารจัดการเวลาได้ด้วยนะครับจะเห็นว่าภารกิจนี้เป็นเรื่องของหัวหน้างานโดยตรง การสร้าง employee experience นี้นะฮะประเด็นถัดมานะครับเป็นประเด็นเรื่องของหัวหน้างานต้องแสดงออกให้ได้ว่ามีการสนับสนุนอย่างจริงใจอย่างเป็นระบบนะครับนะเห็นว่าการมอบหมายงานต้องมีขอบเขตหมายความว่าเป้าหมายจะต้องชัดเจนท้าทายแล้วก็เป็นไปได้ด้วยนะครับ ลงทุนเวลาให้นะฮะอันนี้สำคัญครับมีการพูดคุยให้โอกาสในการพัฒนากลุ่มเป้าหมายเนี่ยต้องให้เวลากับเขานะครับเป็น coaching ให้เขาเป็นพี่เลี้ยงนะฮะหรือเป็น mentor นะเรียก mentor นะครับ ใช้กระบวนการจัดการผลงานอย่างมีประสิทธิภาพนะเช่นการสื่อสารให้เข้าใจวางแผนงานร่วมกันนะครับแล้วก็ติดตาม feedback นะฮะเพื่อการยกระดับผลงานเพื่อให้การชื่นชมยินดีต่อผลงานแม้จะเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามนะครับ ถัดมานะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับผู้บริหารระดับสูงต้องสร้างความเชื่อมั่นด้วยนะฮะชี้ให้เห็นเป้าหมายถึงว่าองค์กรกระตุ้นให้เกิดความคาดหวังนะฮะสร้างความประทับใจในอนาคตที่จะก้าวไปให้ไปถึงว่าข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีหนทางที่จะก้าวไปอย่างไรนะครับกลยุทธ์ของการพัฒนาคน อยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับในแผนธุรกิจอยู่แล้วโดยตรงเลยนะครับการแสดงออกของผู้นำสูงสุดนะฮะขององค์กรนะครับต้องทรงไว้ซึ่งคุณธรรมจริยธรรมนะฮะ ความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างนี้เป็นต้นนะครับผู้บริหารระดับสูงจะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนในองค์กรนะครับให้เห็นว่าผู้บริหารระดับสูงนี้นะฮะให้ความสำคัญอย่างมากในการสร้าง image รักษาองค์กรไว้ได้นะครับ ในข้อที่ 4 นี้นะครับองค์กรจะต้องสร้างโอกาสความก้าวหน้าให้เห็นชัดเจนนะครับเช่นการจัดการเรียนรู้พัฒนานะครับมีการฝึกอบรม ให้สามารถทำงานได้นะครับเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ตามแผนนะครับมีการสนับสนุนให้เรียนรู้ด้วยตนเองเช่นการจัดหา e-learning รับความสะดวกในการเรียนรู้เป็นต้นนะครับให้ โอกาสในการรับรู้นะฮะว่า ตอนนี้มีโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งหรือมีการเติบโตในบริษัท ในข้างหน้าต่อไปนะครับ ในขั้นที่5นะครับเป็นขั้นสุดท้ายนะฮะเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการจัดสิ่งแวดล้อมที่ดีในองค์กรนะครับองค์กรจะต้องส่งเสริมให้เกิดการทำงานอย่าง เป็นมิตรนะฮะการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างการทำงานนะฮะเกิดความไว้วางใจกันนะครับนะฮะสร้างวัฒนธรรมการยอมรับคนเก่งนะฮะให้เกียรติยกย่องคนที่มีผลงานนะครับมีระบบการจัดการที่แสดงถึงความยุติธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับไม่มียกเว้นหรือไม่มีอภิสิทธิ์ชนใดๆทั้งสิ้นนะครับมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า บรรยากาศการทำงานมันก็จะดีนะครับมีช่องทางในการ สร้างความสามารถที่หลากหลายได้หลายๆช่องทางเช่นเรื่องของการแข่งขันนวัตกรรมนะฮะการเสนอผลงานในเชิงธุรกิจใหม่เช่นสตาร์ทอัพอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะเห็นว่าทั้งหมด5แนวทางที่ว่ามานี้นะครับผู้บริหารระดับต้นนั่นแหละครับมีอิทธิพลอย่างมากในการสร้าง employee experience การกำหนดกลไกในการบริหารความก้าวหน้านะครับของผู้มีความสามารถสูงตามแผนพัฒนานี้นะครับจะต้องทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับมีส่วนร่วมตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงนะครับหัวหน้างานนะครับ HR HRD นะครับ ทำหน้าที่เป็นทั้ง mentor เป็นทั้ง facilitator นะครับแล้วก็มีหลายส่วนร่วมงานกันทำนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับการที่มีผู้ที่มีความสามารถสูงนั้นนะครับจะต้องมีอยู่2เรื่องใหญ่ๆนะครับที่จะต้องผูกโยงกันก็คือว่าเรื่องของรางวัลนะครับค่าตอบแทนนะฮะหรือเรียกว่า reward นะครับ เรื่องที่2ก็คือเรื่องของการสร้างประสบการณ์ที่ดีนะฮะในการอยู่ร่วมกับองค์กรหรือที่เราใช้คำว่า employee experience นั่นเองนะครับ